อยากไปเที่ยวแล้วค่ะ อันนี้ก็คืออยากจะตะโกนให้โลกรู้ดังๆเลยนะคะ อยากไปเที่ยวแล้วค่ะ คือถ้าใครมาได้ยินเนี่ยก็คงต้องบอกให้ครูแอนเนี่ย calm down ใจเย็นๆค่ะครูแอน คือสถานการณ์โควิดในบ้านเราหรือในต่างประเทศตอนนี้มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วการที่เราจะได้รับวัคซีนหรือฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องรอค่ะ ยังต้องใช้เวลา อาจจะมีการฉีดวัคซีนบ้างแล้วนะคะ ในบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ แต่การที่เราเนี่ยจะได้เดินทางไปเที่ยวในที่ไกลๆเนี่ยดูเหมือนจะมีความหวังริบหรี่เหลือน้อยมากเลยค่ะ ครูแอนก็คิดถึงประเทศต่างๆ ที่ครูแอนเคยไปเที่ยวมานะคะ วันนี้ค่ะก็เลยจะมารีวิวการท่องเที่ยวต่างประเทศในลักษณะที่เรียกว่า คิว แอนด์ เอ นะคะ ซึ่ง คิว แอนด์ เอ เนี่ยจริงๆจะต้องเป็นคำถามของผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามา แล้วครูแอนค่อยตอบใช่ไหมคะ แต่ว่าช่องครูแอนนะคะยังมีคนติดตามน้อยอยู่เลยอะอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรีวิวหรือว่าตอบคำถามใดๆเนี่ยครูแอนก็อยากจะให้แยกความแตกต่างของคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what กับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย which ค่ะ การตั้งคำถามด้วย what เราไม่ได้เจาะจงค่ะ เช่น what color do you like best นั่นก็คือถามว่าคุณชอบสีอะไรมากที่สุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูแอนเปลี่ยนเป็นการถามว่า which color do you like blue or green นั่นคือถามว่าคุณชอบสีอะไรระหว่างสีเขียวกับสีน้ำเงิน ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยตั้งคำถามโดยการใช้ which มันเป็นการเจาะจงให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือให้เลือกจาก list รายการที่เรามีอยู่ แต่ถ้าใช้ what ก็จะไม่เจาะจง แล้วคำถามที่ขึ้นต้นด้วย which country กับ what country มันก็มีความต่างนะคะ อย่างเช่น which country do you miss the most นั่นหมายความว่าใน list ของเราใน bucket list ของเราเนี่ย เราคิดถึงประเทศอะไรมากที่สุด แต่ถ้าถามว่า what country do you miss the most ก็คือไม่ได้เจาะจง ไม่ได้แบบว่าไม่ได้รู้มาก่อน ก็แค่อยากจะถามว่าคิดถึงประเทศอะไรมากที่สุด อันนี้ละค่ะ เป็นข้อแตกต่างของการใช้ what กับการใช้ which นะคะ คราวนี้ไปดูคำถามที่ครูแอนเตรียมมาเลยค่ะ What country was your first trip abroad? ก็คือประเทศอะไรที่ครูครูแอนเนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวเป็นประเทศแรก คำตอบก็คือ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นสแตมป์แรกที่ได้มีการเดินทางออกนอกประเทศให้ดูนะคะ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวแบบไม่ไปกับทัวร์ค่ะ แล้วเราก็ไม่เคยไปกับทัวร์อีกเลย เพราะว่าเมื่อทริปแรกเนี่ยเราทำได้เนี่ยทริปต่อๆไปก็ติดใจค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเดินทางแบบเที่ยวเองตลอด เลือกประเทศไปสิงคโปร์ที่แรก เพราะว่าเป็นประเทศเล็กๆ การเดินทางสะดวก มีความปลอดภัย แล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยเราไม่ต้องปรับตัวเยอะ ก็เลยไปที่นั่นเป็นที่แรกค่ะ สำหรับคำถามต่อไปนะคะ Which country have you impressed a lot? นั่นก็คือได้ประทับใจประเทศไหนมากที่สุด คำตอบก็คือประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ นิวซีแลนด์ คือเป็นประเทศที่ก็ไปเองอีกนั่นแหละ แต่ไปกับเพื่อนแค่สองคน คราวนี้ไปกันแค่ผู้หญิงสองคนเนี่ย ที่บ้านก็จะเป็นห่วงใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นทริปที่เราเนี่ยพยายามที่จะให้ข้อมูลกับคนรอบตัวน้อยมากๆค่ะ ว่าไปกับใครยังไงอะไร เอ่อ บอกแบบกำกวมไว้ เพราะว่ากลัวทุกคนจะเป็นห่วงค่ะ แล้วก็เป็นทริปที่ได้มีการแบบ self drive คือ self driving ก็คือแบบขับรถเอง รับรถที่สนามบิน แล้วก็ขับจากสนามบินไครสต์เชิร์ชนะคะ ลงไปทางใต้อะค่ะ เป็นเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งที่สำคัญน่ะไม่ได้มีการจองที่พักไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ เพราะว่าได้research ไปแล้วก็บอกว่าเออประเทศนี้ปลอดภัย ถ้าเราอยากจะได้ที่พักแบบสวยๆ เดี๋ยวเราก็ไปเลือกเอาข้างหน้าก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทริปเนี้ยก็จะมีความตื่นเต้นลุ้นแล้วก็บรรยากาศในการขับรถเนี่ยก็คือแบบวิวสวยมาก ก็เลยแบบเป็นทริปที่ประทับใจมากที่สุดค่ะ Which country have you visited several times? ก็คือประเทศไหนที่ไปบ่อยมาก ซึ่งในในการเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราเนี่ยก็มักจะเที่ยว หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง อ่ะ สาม ครั้ง เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดให้ครอบคลุมใช่ไหมคะ แต่มีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะ แกรนไปเยอะมากจนนึกว่า เอ๊ะ นี่เรามีบ้านญาติอยู่ที่นั่นหรือเปล่า นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ ก็คือไปนับนับดูแล้วนะคะ เกือบ สิบ ครั้งอะค่ะ บางปีนะคะ ไปถึง สอง ครั้งด้วยค่ะ โดยที่ไม่ได้มีการไปทำงานหรือว่าไม่ได้มีbusiness ใดๆค่ะ ไปเที่ยวอย่างเดียว ก็คงอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันอาจจะเป็นประเทศเล็กๆ เที่ยวง่าย แล้วก็เอ่อคนก็แบบว่าไม่น่ากลัว ก็เลยไปบ่อย สำหรับคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ก็คือ Which country will you plan to visit after the pandemic? ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะต้องคิดว่าเออ ถ้าไม่มีการกักตัวแล้ว ไปเที่ยวได้ตามปกติ เราจะไปเที่ยวที่ไหนเป็นที่แรก คำตอบก็คือ ญี่ปุ่นค่ะ คือครูแอนน่ะตั้งใจจะพาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ คือคุณแม่ก็เดินไม่ค่อยสะดวกแล้วนะคะ อยากจะพาไปเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆเราก็เคยพาแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วนะคะ แม่ก็ชอบมากค่ะ บรรยากาศดี อาหารการกินก็ถูกปากค่ะ ก็เลยอยากจะไปที่เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่ไม่มีโควิด ไม่มีการกักตัวแล้ว ขอพาแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ Which country do you miss the most? อันนี้ก็คือแบบประเทศอะไรที่คิดถึงมากที่สุด คำตอบก็คือแคนาดาค่ะ คิดถึงเนี่ยคือยังไม่เคยไปนะคะ แต่ก็คิดมาโดยตลอดเลยค่ะว่า ถ้ายังไงเนี่ยก่อนจะตายเนี่ยขอไปเที่ยวประเทศนี้สักครั้งหนึ่งเถอะ เพราะว่าประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลสาบ ก็เลยคิดว่าเอาล่ะ ถ้ามีโอกาสจะต้องไปที่นี่แหละ คิดถึงมากที่สุดแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยไปเลยล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้มีกิจกรรมให้ทุกคนร่วมสนุกด้วยนะคะ แต่ก็ขอสงวนสิทธิ์ที่จะให้กิจกรรมนี้กับลูกศิษย์ของครูแอนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชมท่านอื่นเนี่ยครูแอนก็ไม่รู้ว่าจะส่งรางวัลกลับไปให้ยังไง แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยครูแอนก็จะให้ตอนที่ทุกคนเนี่ยมาเรียนที่ MeLearningCentre ค่ะ กิจกรรมก็คือให้ทุกคนเนี่ยที่อยากร่วมสนุกตั้งคำถามด้วยคำว่า what หรือว่าคำว่า which ค่ะ จะถามอะไรใดๆก็ได้ค่ะ แล้วถ้าครูแอนอ่านแล้วครูแอนชอบครูแอนก็จะแจกรางวัลค่ะ เป็นรางวัล souvenir นะคะ ที่ครูแอนเนี่ยซื้อมาจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งก็จะยินดีมอบให้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ครูแอนด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ Have a nice day. Bye.